สวัสดีครับ D-ROYSER นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะครับ กาชานี้จะเป็นกาชาฟรี 10 ครั้งนะครับ ของ อิเซะนานาโอะ ตัวนี้ 9 เลยนะฮะ ให้ 9 เลย ค่อนข้างดีครับ มีช็อตไฟฟ้าด้วย สเต็ปแรกไม่ได้นะครับ กดข้ามไปเลย เขาก็จะมีเปิดให้สุ่มทุกวันนะครับ วันละ ครั้ง วันละครั้งก็คือ 10 ตัวนั่นแหละครับ ทั้งหมด 10 วันถึงวันที่ ถึงวันที่เท่าไหร่นะ จะไม่ได้ ถึงเดือนหน้านะฮะ นานาโอะนี่ก็จะเป็นรองหัวหน้าของเคียวราคุนะครับ ในสงครามเลือดพันปีจะได้เห็นเขาใช้ดาบฟันวิญญาณของเขาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ค่อยลงทุนนะครับ เนื่องจากเป็นกาชาฟรี โอเค สเต็ปที่2
ようやく掴んだ。
ในที่สุดก็จับหลักการได้ดูท่าว่าฉันจะต่อสู้ได้เต็มที่เสียที ซาโดยาสึโทระ โอเคครับ กาชาฟรีก็ไม่ต้องลุ้นอะไรมากนะครับ น่าจะมีตัวเดียวแน่นอน อิเซะนานาโอะ สงครามเลือดพันปีจะได้เห็นใช้ดาบฟันวิญญาณแล้วนะครับ เป็นดาบฟันวิญญาณที่เอาไว้ต่อกรกับพลังของเทพเจ้านะครับ คือมาช่วยเคียวราคุไว้ในสงครามเลือดพันปี หลังจากที่สู้กับริเยบาโลนะฮะ แต่ริเยบาโลนี่ก็บอก โคตรเทพ ถ้าอิจิโกะไปสู้ก็ผมว่าไม่น่าจะชนะ ตัวประกอบแพ้แน่นอน ก็ ตามที่คาดครับ สเต็ป ฟรีนี่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก เอาแค่ได้ตัว 5 ดาวมานี่ก็ดีใจแล้ว เอาไว้ปั๊มเพชร จริงๆก็เปิดให้กดตั้งนานแล้วเหมือนกันนะครับ สำหรับกาชานี้แต่เนื่องด้วยจากผม เป็นหวัดนะครับ ก็เลยลงช้านิดนึง อากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างแย่เลยนะฮะ หนาวอยู่ดีๆก็ร้อน ร้อนอยู่ดีๆก็หนาว บางทีมีฝนปล่อยอีก โอ้โห อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก เอามาดูกันต่อเลยครับ ก็ไม่มีอะไรครับ เกลือสุดๆ กาชาฟรีครับ โอ้โห สเต็ปที่ 6 ครับ ฟรี การันตี5ดาว โอ้ เอ้ากาชาฟรีผมเพิ่งรู้ว่ามีการันตีด้วยนะเนี่ย สเต็ปที่6ลุงมาแล้ว
なめられたもんじゃの。我らから逃れられると思うなよ。
พยายามกันเหลือเกิน อย่าคิดว่าจะหนีพวกเราได้นะ นี่ โยรุอิจิซุยฟง
参りましょう。
ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ก็มันแปลกดีนะ เพราะว่ามันตี2ตัว เราไม่ต้องตีไอ้ตัวที่ตามมันก็จะตีนะฮะ ถ้าเราเดินเฉยๆ ตัวที่ตามมันก็จะตีให้ แต่มันตีค่อนข้างใกล้นะ ก็เลยไม่ค่อยถนัด เอาไปฟาร์มมันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ สเต็ปที่7อยากได้นานาโอะนะฮะ แต่ว่าผมก็มีแล้ว แต่ว่าก็อยากได้
アランカル。
ไม่มีกดข้ามไปเลยนะครับ สเต็ปที่8ดาบฟันวิญญาณนี่ผมก็มีเซมบงซากุระตัวเดียวนะ อยากได้เหมือนกันตัวนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
傷とは。
ก็ยังไม่มี ไปต่อที่สเต็ปที่9กันเลย อันนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะหมุนวันเดียว10ครั้งได้เลยนะฮะ หมุนทุกวันวันละครั้งวันละครั้ง ปึ๊บ มาแล้ว ฉันขอปฏิเสธ
ようやく掴んだ。
แชทอีกแล้วตัวเดิม
どうにかここから
ไม่เป็นไรครับ เอาไปกินกันได้
全力でやれそうだ。
มาชิโร่คิก เมื่อเร็วๆนี้มีข่าว บีดจะฉายสงครามเลือดพันปีนะฮะ ก็ดีอยู่นะ สนุก แต่ว่าภาคนี้เหมือนเอาแก๊งไวท์เซิร์ชมายำยังไงก็ไม่รู้ ภาคแรกยังพอจะดูเท่ๆหน่อย พอมาภาคนี้นี่เป็นไก่กันไปเลย เลนจิยังโหดกว่า เอามาแล้วฮะลุง
これが俺ら
นี่คือการปลดปล่อยดาบฟันวิญญาณของพวกข้าอารันคา
アランカルの斬魄刀解放だ。
เก่งไม่เก่งไม่รู้ไม่เคยได้เลย โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ใครได้ตัวไหนยังไงก็เอามาอวดกันได้เลยนะครับ ส่วนผมก็ค่อนข้างเกลือนิดนึงได้มาแค่2ตัวเท่านั้นเอง ตัวที่อยากได้ก็ไม่ได้ เกมนี้ครับห้ามคาดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ